สวัสดีครับพบกันในรายการ ชมรมโหราศาสตร์เอกอุ นะ เทพนิมิตพยากรณ์นะครับ นะ เข้ามากันได้ครับเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับรายการของเราในรอบนี้ นะผมอาจารย์ท็อปนะครับผู้ดูแลรายการเหมือนเดิม เข้ามากันได้ครับเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับรายการของเราในรอบนี้นะครับ เข้ามากันได้นะครับดูที่คำว่าสด ถ้ามีคำว่าสดแปลว่าผมยังอยู่ นะแต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วเนี่ยแปลว่ากลายเป็นคลิปไปแล้วนะครับ เข้ามากันได้ครับกดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถาม <coughs> นะถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น นะสำหรับในรายการของเราในรอบนี้นะ ผมอาจารย์ท็อปนะครับผู้ดูแลรายการ มาเหมือนเดิมครับ กดแชร์แล้ว ชื่อดรีมมีโอกาสจะได้กลับไปคุยกับคนรักเก่าไหม มีโอกาสครับไพ่ขึ้นมาเป็นสามเหรียญครับมีโอกาสครับ นะ กดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น ดาวช่วงนี้มีโชคลาภไหมคะ มันยังไม่มีครับเพราะไพ่ไม่ขึ้นไพ่เหรียญนะครับนะคุณดาว นะ มาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามครับ กดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับถามกันได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น นะในรายการของเราในรอบนี้ครับผมอาจารย์ท็อปนะครับผู้ดูแลรายการ ช่วยกดแชร์ออกไปครับคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม นะแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะครับถามกันได้เข้ามาได้ครับนะไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับรายการของเราในรอบนี้นะ ผมอาจารย์ท็อปนะครับผู้ดูแลรายการก็มาเหมือนเดิม กดแชร์ออกไป นะ ติดต่อดูดวงหลังไมค์กันได้ครับที่ Facebook ครับ โอ้ สิริกรอภิรัตน์ โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า นะและผมนะ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก นะ เข้ามากันได้นะครับนะ ดูคำว่าสด ถ้ายังมีคำว่าสดอยู่แปลว่ายังอยู่แต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วแปลผมไม่ได้อยู่นะครับใครจะถามอะไรก็ถามกันต่อหน้านี่เลยนะอืม เข้ามาได้เลยครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามครับปราง ความรักมีแฟนแล้ว ไพ่บอกเหมือนมีปัญหาหนักใจอะไรบางอย่างนะครับให้ระวังด้วยนะ ว่าทำอะไรก็อย่าไปหนักใจกันมากนะ พยายามปล่อยวางลงมั่ง นะ ภาระมันเยอะช่วงเนี้ย นะ เขาอาจจะเครียด กดแชร์แล้ว ตามด้วยชีเรน นะปรางนะตอบไปแล้วนะปราง นะตามแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม วันนี้พี่นัทจะคืนเงิน จะได้เงินคืนจากพี่ ไมค์จอย ไพ่บอกว่ามีโอกาสได้คืน นะแต่เหมือนเราต้องไปหาไงก็ไม่รู้อาจจะช้าๆหน่อยแต่มีโอกาสได้คืนนะ กดแชร์แล้ว ตามด้วยชีเล่น นะ และตามด้วยคำถาม นะถามได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามนะครับสำหรับรายการของเราในรอบนี้ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ มาดูแลรายการเหมือนเดิม พิมพ์คำว่าแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถาม นะ กดแชร์ออกไป คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม นะถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับรายการของเราในรอบนี้ นะเข้ามากันได้นะขอรับ นะ รายการในรอบนี้เนี่ย นะสนับสนุนโดยท่านอาจารย์โอ นะใครที่บอกว่าการเงินการทองไม่ดีให้ไปสวดพระคาถาเงินล้านหน่อยนะครับนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัมปติชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสพยคัมปรายันติพรหมาจมหาเทวาพิราภาภวันตุเม มหาพุญโยมหาราโภภวันตุเมมิเตภวหติโอธมาอาอุณโมพุทธายเวรทยเวรโคนายัมเวรหิงสาเวรทสีเวรทสาเวรเทียมทสัมมานีมามาพุทธสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเรสมติชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสพยคาปรยันติ พรหมาจมหาเทวาพิราภาภวันตุเมมหาพุญโยมหาราโภภวันตุเมมิเตภวหติพุทธมาอาอุณโมพุทธายามเวรทยเวรโคนายังเวรหิงสาเวรทสีเวรทสัม เวรทิยมทสามานีมามัพพุทธสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเรนะก็ไปสวดบทนี้กันอยู่เรื่อยๆนะถ้าใครต้องการบอกว่าเออการเงินคล่องตัวการเงินดีการเงินได้ผลนะก็ไปสวดบทนี้นะส่วนใครที่มีโรคมีภัยไข้เจ็บนะก็ไปท่องบทนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมพุทธายะภาพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนาพุทธาบูชาธัมมาบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวรังคันทังสิวรีจมหาเทรังอหังวันทามิทุเรโตอหังวันทามิทาติโยอหังวันทามิสัพโสพุทธธรรมาสังฆาปูเชมิ ลำเงินพี่ที่ไปเที่ยวด้วยกันมีคน คบแบบจริงจังไหมคะเพราะเขาอยากคบกับเราค่ะอ่ะเดี๋ยวดูให้นะลำเงิน ไพ่มันบอกว่าเหมือนเขายังเหมือนมีคนคบกับเขาอย่างจริงจังอยู่นะ ไพ่มันมีผู้หญิงปรากฏนะ ว่ายังไง หวังจงเหอ นะ กดแชร์ออกไป คนละเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์ กดแชร์ออกไป นะหวังจงเหอว่าไงกดแชร์ยัง นะ กดแชร์ออกไปครับคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้น แชร์แล้วชีเรนคำถาม ลำเงิน มีอุปสรรคนะลำเงิน นะ มันมีคนคบกับเขาแบบเป็นจริงจังหัวรุนแรง นะไม่ยอมเสีย แชร์แล้ว ชีเรน และก็คำถามอ่ะ ติดต่อดูดวงกันได้หลังไมค์นะ ที่ Facebook ครับโอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า นะ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตามหานิยม เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ครับอ่ะ เอาละ อีกสักพักหนึ่ง ไม่น่าจะกี่นาทีนะเดี๋ยวผมจะไปละเพราะว่า มีอีกช่องที่ผมต้องไปทำนะ เอาละครับสำหรับรายการในรอบนี้ก็หมดเวลาลงแล้วครับสวัสดีครับ